โตโยต้า Hilux Revo Rocco นะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเดิมๆนะครับ กระจังหน้าเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด ได้เป็นกุญแจแบบ keyless smart นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กเฉพาะรุ่นของ Rocco เลยนะครับ คันนี้ได้ล้อขอบ สิบแปด มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านข้างมีบันไดข้างมาให้พร้อมเลยนะครับ มาพร้อมกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าและไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้ามนะครับมองข้างนะครับ ในส่วนของมือเปิดประตูนะครับ ได้เป็นลาย Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ และหน้าจอ Android เชื่อมต่อกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ต้องรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวให้ทุกอย่างทุกสัดส่วนของตัวรถให้ทุกท่านได้เห็นเหมือนได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตาของท่านเองแน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูนเพชรยนต์รถกระบะมือสองเกรด A นะครับ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็อยู่กับ Toyota Revo Rocco นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ได้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ขอความกรุณาช่วยรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวทุกอย่างทุกสัดส่วนทุกซอกทุกมุมของตัวรถให้ทุกท่านได้เห็น ให้เหมือนท่านได้มาดูรถที่เพชรยนต์ด้วยตาของท่านเองเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับ ตั้งแต่กระจกด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลย เป็นกระจกเดิมๆโรงงานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ไม่เคยแตกหรือเปลี่ยนกระจกมาแต่อย่างใดในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ สีเดิมๆ ฝากระโปรงบางๆ แบบนี้เลยนะครับ ได้เหลี่ยมสันคมๆเดิมๆ สวยๆ ไม่เคยชนหนักหรือตัดต่อมาแต่อย่างใด ในส่วนของด้านล่างนะครับ โครงสร้างเดิมๆ แน่นๆเลยนะครับ มาร์คสีต่างๆ ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างมาแต่อย่างใดสำหรับล้อของคันนี้นะครับ ได้เป็นล้อแม็กเฉพาะรุ่นของ Rocco เลยนะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยางไบรบิตโตนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ดอกยางยังเยอะยังท่วมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ มีโลโก้ Hilux ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ เป็นโคมเดิมโคมแท้โรงงานนะครับ เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ได้ไฟ daytime มาพร้อมอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้กระจังหน้าเดิมๆนะครับได้โครงสร้างทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับสังเกตดูในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกสัดส่วนให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับรังผึ้งสวยๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิม สำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะครับจะให้ดูในตั้งแต่หัวน็อตฝากระโปรงเลยนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับในซอกแก้มนะครับเดิมๆโรงงานเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับสังเกตดูได้เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับโคมไฟเป็นโคมเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างคานหม้อน้ำด้านหน้านะครับไม่มีร่องรอยของการถอดหรือแกะขันแต่อย่างใดนะครับได้โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแน่นอน ในส่วนของโคมไฟด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับโคมไฟเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับ ห้องเครื่องของคันนี้นะครับสังเกตดูได้เลยนะครับเครื่องสภาพยังใหม่ๆเลยนะครับได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมแบบนี้เลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนเกียร์มาแน่นอนนะครับสำหรับโครงสร้างช่วงล่างต่างๆนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับยังแน่นเปรี้ยเลยนะครับโครงสร้างโช้คต่างๆนะครับโครงสร้างตัวรถสังเกตดูได้เลยนะครับไม่มีการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างมาแน่นอนนะครับจะถ่ายทุกซอกทุกมุมให้ทุกท่านได้เห็นอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับถ้าหากท่านคือคนหนึ่งที่เน้นเรื่องของคุณภาพนะครับต้องที่นี่เท่านั้นนะครับที่นี่คือบริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับที่นี่เราคือศูนย์รวมรถคุณภาพเกรด เอ อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับสังเกตดูในส่วนของด้านข้างนะครับไปกันต่อเลยนะครับในส่วนของด้านข้างของคันนี้มีบันไดเหยียบบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกระจกมองข้างแบบพับด้วยระบบไฟฟ้าจากด้านในได้กระจกเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเงาๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้านบนนะครับก็มีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมทุกบานแบบนี้เลยนะครับครับกระจกเดิมๆนะครับมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนในส่วนของมือเปิดประตูคันนี้ได้เป็นลาย Kevlar นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับได้เป็นกุญแจรีโมทแบบคี กุญแจ keyless smart นะครับมีลาย สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นปุ่ม push start นะครับ ออปชั่นภายในบอกเลยว่าจุกๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ ตัวแผงประตูก่อนเลยนะครับสังเกตดูนะครับแผงประตูเดิมๆโรงงานนะครับสีบางๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ในส่วนของตัวประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลำโพงไซส์มินิมาให้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โครงสร้างเสาคาน A นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ สภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างประตูนะครับ สังเกตดูได้เลยเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ได้สภาพ ทุกอย่างทุกสัดสัดส่วนทุกซอกทุกมุมนะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ บอกได้เลยว่ารถที่นี่นะครับ เราคัดมาให้ท่านเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ภายในนะครับคันนี้ก็ได้เป็นปุ่ม push start นะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless smart นะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ปรับระดับเสียงเพลงได้นะครับ เลือกระดับ ตั้งค่าในเรื่องของการปรับ ความเร็วรถนะครับ ล็อกความเร็วรถนะครับได้นะครับคันนี้นะครับมีระบบ safety มาให้เพียบเลย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับคันนี้ก็ได้เป็นหน้าจอ Android เป็นหน้าจอเดิมโรงงานนะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหน้าจอแท้แบบนี้เลย ด้านบนหลังคานะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีอักขระเลขยันต์แต่อย่างใดนะครับ สังเกตดูได้เลยหลังคาเดิมๆสวยๆนะครับ แผ่นบังแดดนะครับ แผ่นบังแดดเป็น ผ้ากำมะหยี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวหลังคานะครับ ก็ยังมีที่สำหรับเก็บแว่นให้ให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สภาพเบาะยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ทรุดไม่โทรมนะครับ ไม่ฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับเบาะนะครับ สามารถเลื่อนไปหน้าได้นะครับ ถอยหลังได้หรือยกสูงลงต่ำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะปรับเอียงอ่าปรับเอียงอย่างนี้นะครับ ได้บอกคันนี้บอกได้เลยว่าได้ออปชั่นจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาตั้งขายป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ คันนี้เราขายเพียงครึ่งราคาเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถคุณภาพป้ายแดงแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ควรรอช้านะครับ Rocco ตัวท็อปมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยในส่วนของโครงสร้างเสาคานบีนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ผมจ่อให้ดูกันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับ ป้ายมอกป้ายคำเตือนต่างๆนะครับ ชัดเจนนะครับ มีประวัติศูนย์ให้เช็คได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ รถเข้าระยะเข้าเช็คระยะศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของ ตัวประตูนะครับ ขอบกระจกนะครับคันนี้ติดขอบสแตนเลสมาให้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ กระจกเป็นเดิมโรงงานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนทุกบานแบบนี้เลยนะ ในส่วนของ โครงสร้างประตูนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับประตูเดิมๆนะครับสีบางๆนะครับไม่มีการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างมาแต่อย่างใดนะครับสังเกตดูในส่วนของหัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันนะครับ เสาคันบีจากห้องผู้โดยสารนะครับสังเกตดูนะครับได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับหัวน็อตไม่เคยมีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่า รถคันนี้นะครับออปชั่นจุกๆเลยทีเดียวนะครับห้องผู้โดยสารได้เป็นเบาะหนังนะครับมีที่พักแขนให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับสามารถนั่งได้สามคนนะครับสภาพเบาะยังใหม่กริบนะครับ ไปต่อกันที่โครงสร้างช่วงล่างด้านล่างด้านหลังนะครับขออภัยเป็นด้านหลังอ่าล่างใต้กระบะนะครับโครงสร้างคัสซีสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับกระบะเดิมๆโรงงานนะครับอ่า กันสนิมนะครับยังสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับในส่วนของตัวกระบะนะครับคันนี้ก็มี roll bar มาให้แล้วนะครับเป็น roll bar เฉพาะรุ่นของ Rocco เลยนะครับได้เป็น roll bar เดิมโรงงานนะครับด้านหลังมี กันชนมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นกันชนสีเทานะครับ สีเทา เงานะครับตัดกับสีดำด้านนะครับสวยงามเลยทีเดียวในส่วนของตัวฝากระบะท้ายนะครับคันนี้ได้เป็นที่มือเปิดนะครับที่เปิดแบบสีดำสีดำด้านนะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับอยู่ในตรงนี้เลยนะครับกล้องถอยหลังและยังมีไฟเบรกหลอดที่สามมาให้ในส่วนของฝากระบะท้ายด้านหลังนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างกระบะนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเส้นขอบกระบะนะครับยังเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถคุณภาพเกรด A นะครับย้ำว่ารถคัดเกรดนะครับต้องที่นี่เท่านั้นนะครับที่เพชรยนต์นะครับในส่วนของโครงสร้างกระบะนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างทุกสัดส่วนได้เป็นเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับท่านไหนที่ ซื้อรถคันนี้ไปนะครับผมคุ้มเกินราคาแน่นอนนะครับเนื่องจากรถคันนี้นะครับราคาตั้งขายป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับประหยัดเงินไปถึงครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างนะครับช่วงล่างเดิมๆแน่นๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาแต่อย่างใดนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักแน่นอนนะครับคัสซีเดิมๆนะครับได้ยางอะไหล่พร้อมสมบูรณ์นะครับมีเพลาหลังนะครับก็ยังสวยๆนะครับไม่มีการ ทำ หรือพลิกคว่ำหรืออะไรอย่างใดนะครับสักอย่างเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรานะครับมีทีมงานในเรื่องของการคัดคุณภาพเกรดรถนะครับ และก็เช็คเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าที่ซื้อรถไปจากเรานะครับ โดน การซ่อมจุกจิกนะครับ ซื้อรถจากเรานะครับ บอกได้เลยว่าจบแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆทุกคันนะครับ เราเช็คให้ตอนซื้อมานะครับ และก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเราก็เช็คอีกทีนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าลูกค้าที่ซื้อรถไปจากเรานะครับ จะไม่ต้องซื้อไม่ต้องเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ ในส่วนของโครงสร้างกระบะด้านหลังนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ภายในห้องผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ เราคัดมาเป็นอย่างดีนะครับ มีทีมงานนะครับ ในเรื่องของการคัดคุณภาพเกรดนะครับ เราเช็คทุกคันก่อนที่จะซื้อเข้ามานะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับ สังเกตดูได้เลย หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างเสาคานบีนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อแต่อย่างใด ในส่วนของห้องผู้โดยสารเอ้ยดด้านหน้านะครับ เป็นห้องผู้โดยสารด้านหน้านะครับ สังเกตดูได้เลย แผงประตูเดิมๆนะครับ สีบางๆ แบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับ ในส่วนของเสาคาน เอ นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ น็อตเดิมๆโรงงานนะครับ สียังเต็มๆสวยๆนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างเสาคาน เอ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ในส่วนของแผงประตูนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ บอกได้เลยว่ายังใหม่กริบเลยนะครับ ได้รถคันนี้ไปนะครับ บอกได้เลยว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแน่นอน และสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เก้า สอง นะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ Rocco ตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้นะครับได้หน้าจอ Android กล้องถอยหลังและทุกอย่างนะครับเป็นเดิมโรงงานนะครับ ทั้งไฟหน้าโครงสร้างต่างๆนะครับ ได้เป็นเดิมโรงงานนะครับ ต่างแค่เลขไมล์เท่านั้นคันนี้ได้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาผมด่วนๆเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เก้า สอง และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด จากคลิปการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ